สวัสดีทุกคนนะครับวันนี้นะครับต่อตอร์ปิโดนะครับแล้วก็เจ้าหมีคูบาริแกรนดี้เรามาพายเรือกันแล้วว้าวโอ้โ
เอ๊
เอ๊
ห
ะติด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 อะติดติด
นี่
เน่มาแข่งกันเปล่าโถ
ก๋วยเตี๋ยวเรือก๋วยเตี๋ยวเรือ
ฮะก๋วยเตี๋ยวเรือ
นี่ นี่ นี่เด็ก
นี่จะ
ตบมันตบมัน
นี่แน่นี่แน่
เอาเหรอเอาเหรอเอาเหรอตีเลย
นี่แน่ นี่
ว้าว้า
แน่
ตมน้ำเลย
ว้าว้า
เอ๊ะ
ช่วย
สมน้ำหน้าสมน้ำหน้าไม่ช่วยไม่ช่วย
ช่วย ช่วยก่อน
จะต่อ
ช่วยก่อนช่วยกัน
มันไป แล้วจะไม่ช่วยแล้ว
ช่วย รถเดี๋ยว
น้ำไปสมหน้า
จะตี
โอ้เพื่อนรักเหลือเกินเนาะ
โอ้ อะไรเนี่ยเอาเรือลำใหม่ก็ได้โถเอ้ยมีตั้งหลายเรือนี่ครับเราสามารถเลือกเรือได้นะครับมีแบบ2คนมีแบบ5คนแล้วก็มีแบบสกูตเตอร์ก็มีแต่เราจะพายแบบเดี่ยวๆนะครับตอนนี้อ๋อมีคนขึ้นมากับเราด้วยนี่ได้ออกไปก่อนเอา ลาก่อนนะเพื่อนยาก <laughs> จมดาวซะแล้วโอเคหืบกวาดกวาดโอเคค่อยๆค่อยๆว้าว
ชนฉันทำไมเรา
แกมาขวางฉันเนี่ย
นี่เจ้าต่อตอร์ปิโดแกทำอย่างนี้ได้เปล่านี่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 
หา ไหน อะไรอ่ะโอ้โห
นี่
โอ้โหโอ้โหทำอะไรของแกเนี่ยเจ้าหวีทำไมมือยาวจังเป็น
อะไร หมุนยังไงหมุนไงหมุนไงบอกไว้ก่อนเลยฉันอยากกินผลปีศาจ
ไหนมาใกล้ๆสิโอ้โหโอ้โหดูเจ้าหมีผิวแกนี่ดูโอ้โห
ฉันยังทำไม่ได้เลยทำไมมือพิ้วขนาดนั้นนะเจ้าหมีฮะ
บอกไว้ก่อนเลยทำได้เปล่าโลโลตัวโซเรียกพี่นะบอกไว้ก่อนเลย
อะไรเนี่ย
ฉันทำไม่ได้อะโอ้โหน่าจะแข็งขนาดนี้
โถมาแข่งกันดีกว่า
มาดิจู่เอ้ยดิมาดิมาคิดว่าจะพายแข่งกับฉันได้เหรอฮะ
ดู นี่ดูมือ ดูมือฉัน นี่มือฉันก็ทำได้
นี่แซงคูบอดี้ดิมาดิมาดิปะ
โอ้ที่ดูฉัน ดูมือฉันจะต่อตะปิโด
มาดินี่เจ้าหัวฮะฮะ
ไปแล้วไปแล้ว
เอาหัวฮะ
ว้าว
เฮ้ยข้างหน้า checkpoint โอเคค่อยๆฝึกก่อนฝึกก่อนครับนี่อ่ะฉันไปก่อนไปก่อนวืดโอ้เจ้าหมีแกดำแล้วเหรอเนี่ยอุ้ยมาทางนี้
ฉันนำแล้วบอกไว้ก่อนเลยนี่เป็นไง
เอ้ย
มาเจ้าต่อตะปิโดแกมาแข่งกับฉันฉันนำแกแล้วตอนนี้
เอ้ย นี่ ฉันแซงก่อนแซงก่อน
ฉันไม่ยอมแกหรอกมือฉันเป็นพัดลม
โอ้โห
นี่แน่ชนเลยชนเรือเลย
มือเป็นพัดลมเลยเหรอ
ว้าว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 
โอ้ โหติดติดติดอันนี้ต้องโค้งขึ้นใช่ไหมหืดหืดลากยาวหมุนเฮ้ยเริ่มเป็นละเริ่มเป็นละว้ายว้ายเอ้ยจะตกจะตกตกเหมือนพายสมจริงเลยนะเนี่ยหืบค่อยๆขึ้นค่อยๆขึ้นหืบ
นี่แซงมีเครื่องแรงบอกไว้ก่อนเลยเจ้าครูบอดี้เอาดิมาดิ
เอาเหรอหมีเอาเหรอเอาเหรอ เอาเหรอนี่ นี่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 เอาไม้ตีไม้ตีนี่ไม้ตี
แกคิดว่าแกจะตามฉันเหรอฮะ ยิ่งแกมาตีแกยิ่งช้าบอกเลยไปละจ้า
โอ้ทำไมขึ้นไปไวกันจังเลยยังโค้งอยู่เลยเนี่ย
ฉันกับเจ้าต่อตอร์ปิโดยังติดโค้งอยู่เลยตอนนี้
แกไม่ต้องติดโค้งแกติดคุกแกนี่
แก แหละติดคุกเจ้าหมีเดี๋ยวคอยดูเดี๋ยวฉันจะแซงแกให้ดู
นี่ข้างหน้า checkpoint แซงครับแซงครับไปก่อนแล้วว้าวอุ๊ยเจ้าผี
ใช่
โอ้มารอที่ท่าน้ำเหรอ
ใช่นี่ขี่สกูตเตอร์
โอ้ เอาโอ้ โกงอะอะไรอะ
อะไรล่ะทำไมอะมีวิ่งสกูตเตอร์บอกไว้ก่อนเลยพาย
นี่ ไปด้วยสกูตเตอร์เลยเหรอ ได้ไงนี่คุณยาย พากันสองคนมาคุณยาย
ได้เลยจะต่อจะปีโด
นี่
เดี๋ยวฉันนั่งเป็นเพื่อนนะ
ว้าวเอา
โอ้ยฉันขอโทษฉันโดดแรงไปหน่อยเจ้าต่อตอร์ปิโด
อะไรเนี่ย เรือคว่ำ
เราลองพายอย่างเงี้ยแหละรับรองยุคใหม่โกอินเตอร์
โอ้ยดู โอ้โห แบบใหม่ครับแบบใหม่แบบสับประหลาด นี่ดีกว่า
เอาละหมีไปเลยซิ่งเลยหมี
ไอ้บึ้นบึ้นบึ้นเดี๋ยวก่อนนี่ทำไมมันกระโดดไม่ได้อะครูบอดี้
ทาง หมีผิดทางผิดทางเปล่า
ทางไหนทางไหน
นู้นทางนู้นทางนู้นนั่นแหละนั่นแหละ
ทางนี้เหรอใช่เหรอนี่นะ
น่าจะใช่ฉันมาจากท่ออ่ะ
เอาเหรอแกมาจากท่อฉันมาจากบนฟ้าอยู่ดีก็มา
ใช่ใช่
บึ้นบึ้นบึ้น
ไปเลยหมี
มันจะเป็นราชาโจรสลัด
ไอ้หมีขับดีๆแอะ
ได้อยู่ได้อยู่ไอ้ครูบอดี้แกช่วยเอาหัวลูกชิ้นแกพายเลยนี่ติดบั๊กแล้วเดี๋ยวมา
อยู่ได้อยู่ ติดบักเลยทั้งแก๊งอะ
ช่วยด้วย
อะไรอะหมี
ช่วยช่วย
หมี
ช่วยจมน้ำใจ
เรียบร้อย ของแท้
ไปเร็วจ่อจ่อจะพี่โยเราค่อยๆพายกันนะ รอบนี้ระวังหล่นนะ
ไป พวกเราไปแล้วโอ้เดี๋ยวค่อยๆค่อยๆ
ไปจ้า
โอ้จะตกจะตกจะตก
เดี๋ยวด้านขวาด้านขวาประมาณนั้นแหละประมาณนั้นแหละ
โอเค คุณยายไปเลยไปเลยคุณยาย
ยังได้อยู่ ไปเร็วไปเร็ว
ว้า ไม่แบกอ่ะว้า
ยายเบรกไม่ทันเนี่ย
อะไรเนี่ยคุณยาย ไปด่วนๆเลยตอนนี้
ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
โอ้โหโอ้โห
นี่แน่นี่แน่โอ้โอ้โอ้ใหญ่ ใหญ่ใหญ่ ได้อยู่ได้อยู่อะไรเงี้ยแหละ
ข้างหน้ามันแบบเร็วเราต้องค้างไว้เอียก
ใช่ใช่
เอียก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 
เอียงเอียง
โค้ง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 
โค้ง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 
ข้างหน้าโค้งโค้ง
ได้อยู่ได้อยู่ใช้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 พายใช้พายใช้
โค้งโค้งเร็ว
พายใช้พาย เราจะรอดไหม
เฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยสไลเดอร์ ว้าวสไลเดอร์
นะ
โอ้โห
ไปแล้วจ้า
checkpoint
มา นี่นี่นี่ไปด้วยกันไหมนี่
ฮะ มาดิ
มาขึ้นมา
อ๋ออ๋อ
ช่วยด้วยฉันจมน้ำช่วยด้วย
เร็ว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  ไปรับเร็วเร็วเร็วไปรับเจ้าต่อตอปิโดกับคุณยายเร็ว
แหละ มาแล้ว
เร็วโดดขึ้นมาเลยโดดขึ้นมาเลย
ฉันมาแล้
เร็วคุณยายโดดขึ้ ขึ้นมา
ว
เร็ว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 
ไปพวกเราต้องสามัคคีกันนะ
เร็วเร็ว เราต้องสามัคคีกันแกมาพายทางฉันทำไมแกก็พายทางแกไม่ดีนี่
ดัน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 ขวาดันขวา
นะ ดันดันดันขวาขวาขวาเดี๋ยวตกเดี๋ยวมันจะตกเดี๋ยวมันจะตก
โอเค ดันซ้ายดันซ้าย
ดีๆหน่อยดี
สามัคคีคือพังสามัคคีคือพัง
เฮ้ย พังแล้วเนี่ยเจ้าพวกแกมาพายด้วยไม่มีประโยชน์
หัว
ด้านขวาด้านขวาอย่าจอ
เลยเฮ้ย
ว้าขวา
จะมี
นี่แกพายเรือภาษาอะไรของพวกแกฮะพายเป็นกันหรือเปล่าเนี่ยอะไรฮะ
อุ้ยเดี๋ยว มีไม้พายแบบ power ด้วยอันนี้ดีกว่า
ไม้พาย power ไม้พายธรรมดาก็จะตายอยู่แล้วใช้แบบ power มันไม่ตีลังกาไปเลยไงฮะ
ก็ลองไง power ไงนี่ไงได้แล้วไม้พาย power
เป็นนั่งอะไรหัวโตไอ้บ้าดิหัวลูกชิ้น
หัวเรือ
มานั่งข้างๆดิเดี๋ยวตกเดี๋ยวเขาตกเขาหรอกเฮ้ยพายให้มันเป็นสมมาตรกันหน่อยดีแกนี่กับบอดี้อะพายไปเดี๋ยวฉันเป็นหัวเรือให้
โอเค
เดี๋ยว
ระวัง
ค่อยๆนะ
ฉันคอยปัดให้
นะ
ค่อยๆค่อยๆนะ
ไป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 
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
ฉันคือกัปตันเรือ
เร็วไปเร็ว
แกไม่ต้องกลับตาแหละแกกับข้าว
แกโอ้ เรือคว่ำว่ะ
ไม่เป็นไรเราพายแบบคว่ำเนี่ยเชื่อฉัน
เ
ลอง
รือ
พาย
ดูลอง
คว่ำ
ได้ไป
ดู
ว่ะ
ได้อยู่ไปได้
แฟนใหม่
ไปแบบนี้แหละไป
อยู่
ช่วย
แบบนี้แหละ
ไปอย่างนี้เลยอ่ะไปอย่างนี้เลยเชื่อ
ไป
ฮะ
ฉัน
ไปแบบนี้เลยอ่ะ
ไปไปไป
ไปอย่างนี้เนี่ยนะ
เฮ้ยเรือมันคว่ำแต่เรายังไปได้ก็ไปอยู่เข้าใจเปล่าอย่างนี้เลย
มีที่ไหนเขาพายเรือกันอย่างเงี้ย
ไปตัว เหลือ
ปิด
ข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้าค่อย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 
เดี๋ยวก็ข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้า
ขึ้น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 แล้ว
ขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้วว้า
ว้าว checkpoint
แล้วจะ checkpoint
ว
checkpoint
แล้วจะ checkpoint แล้ว
checkpoint
เย้โดดแล้วโดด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 
โดดไปไหน
ไม่น่าเชื่อนะว่าพวกเรายังจะรอดมา checkpoint ได้ตรงเนี้ยจึ๊บว้าขึ้นมาแล้ว เฮ้ยอันนี้ว่าแบบโค้งซิกแซกเลยเนี่ยเห็นไหม
ถอยหลังถอยหลังถอยหลังก่อน
ค่อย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 โอ้
โอ้
ว้าโอ้โห น่ากลัวสุด
โอ้แค่พายธรรมดา
นี่
ๆว้า อ้าว
จมจมจม
ว้า ว้า เราว่านะไปเป็นทีมไม่ค่อย work เลยเราไปเป็นคู่กันไหม
ไปเป็นคู่ก็จะตายเหมือนเดิมอ่ะบอกไว้ก่อนเลย
ฮะ ไม่ฉันไม่พายแกพายเจ้าหมี
อะไรแกมาเป็นปรสิตในเรือฉันได้ยังไงอะฮะฮะ
เอาโอ้ขออยู่หน่อยอ่ะเดี๋ยวฉันเป็นกัปตันเรือให้โอเคมะ
มาแกรนนี่ขึ้นมาเ
เนี่ย
ไป
ร็ว
มาแกพายให้ฉันหน่อยนะเจ้าครูบอดีฉันขอเก็บแรงไว้นะ
โอ้
เฮ้ยเราแข
ตาม่มาเร็วเร็วเร็ว
งกับคุณยายกับคุณบอดีเจ้าหมี
ไปเลยไป
เร็วเร็ว
มีแฟน
เลย
เดี๋ยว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 
คลับมาเล่นด้วยเนี่ย
มันจะหล่นแล้วมันจะหล่นแล้วมันจะ
แฟนขับมา
ไป
หล่นแล้ว
เล่นด้วยแก
จะหล่นจะหล่นแก
มันจะหล่น
อย่าเพิ่งไปเบียด
นี่แกนี่
ว้า
แฟนขับดิ
แกนี่พาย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 
ไปไป
เร็วเร็ว
แกนี่พายแกนี่โอ้ยเกือบแล้วเกือบแล้ว
โอเคโอเคเอ้ยยังอยู่ทรงอยู่ไปไปไปเร็วไปเร็วไปเร็วไอ้ต้นไม้ต้นไม้
ไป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 
ว้าวอันนี้
ต้นไม้
แก
ไหล
นี่
อันนี้ไหลอย่างเดียวเหรอว้าวว้าวโอ้
เออ
ไอ้ต่อยต่อย
โห
ไม่ได้แล้วจะต่อตอร์ปิโดแกนี่แกต้องมานั่งนี้ตรงนี้ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
อะไรอ่ะ
ขึ้นมาเออ
อุ้ย เดี๋ยว
เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะเป็นไงอ่ะ
แกนี่แกนี่แกนี่
แกเติมเงินเหรอ
ดีดี ไปไป
นี่แกเติมเงินเหรอเจ้าหมี
ดี โอ้ยไม่ได้เติมยืมเขามา
ยืมเข้ามาเหรอโหอันนี้อุปสรรคยากมากเลยอ่ะอ๋อมันไหลใช่ปะมันลื่นอันนี้ว่า
ขับไหมขับไหมแกจะขับไหมเจ้าต่อตอร์ปิโด
เอ้ยอยากลองอยากลองอยากลองขับได้เหรอ
เออนะได้ดิขับได้ขับไปเลยนะขับไปเลย
เออได้ขอลองขอลองขอลอง
เร็วเร็วเร็วไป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 อย่าให้มันไปอย่าให้มันไปเออค่อยๆนะจะยากนิดนึงเพราะมันลื่น
เฮ้ย เดี๋ยวนะ เออข้างหน้าลื่นอ่ะเดี๋ยวแป๊บนึง
ค่อยๆค่อยๆค่อยๆ
อย่า
ค่อยๆเบรกเบรกไว้เบรกไว้เบรกไว้เบรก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 อ่ะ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 เดี๋ยวค่อยๆไหลค่อยๆ
เฮ้ยแคนนี่แคนนี่
ค่อยๆ
อ่ะ
แกพายอะไรของแกวะ
ขวาขวาขวาไปเร็วไปเร็วทางนี้แหละถูกแล้วยังไม่หล่น
เออเออเออโอ้ยได้ละไม่ลื่นละไม่ลื่นละไม่ลื่นละ
ไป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 
แคนนี่
ไป ไปค่อยๆอย่าเล่นความเร็วเจ้าต่อตอร์ปิโดหรอกเครื่องมันแรงอยู่แล้วเครื่องเจ็ตมันแรงอยู่แล้ว
เออ วู้ฮู
ว้าเบรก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 เบ้รกเดี๋ยวซ้ายซ้ายซ้ายเป็นไงเป็นไงง่ายไหมฮะ
โอ้
ง่ายไหม
สบายมากวู้ฮู
ขึ้นไปว้า
้
ทางลงทางลงนี่ชิวๆเลยไปเลยไปเลยโอ้ ตรงเดินหน้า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 ค่อยๆ
ยากอ่ะยากเหมือนกันนะเนี่ย
ไปเบรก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 
ว้า ว้า
เบรกเบรกเบรก ไอ้คนเดียวแล้วตัวใครตัวมันไอ้บ้า
ดอยไม่เป็นไร
มาทำไม
ฉันมีสกูตเตอร์ไปแล้ว
ฮะ โอ้มี
ฉันไปด้วยเจ้าต่อเจ้าพี่โย
อ้าว
จมจะจมน้ำเจ้าต่อเจ้าพี่โยปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
ไม่คิดว่าแกมีคนเดียวเหรอฉันก็มี
ขึ้นมาเร็ว
ฉันรอด
เฮ้ยฉัน
นะ
มาได้แล้ว
ไม่มีไปด้วย
โอ้ย
โถ่เอ้ยพวกสกอยทั้งหลาย
ใช่ฉันได้สกอยช่วยชดใช้เป็นไงล่ะดูหน้าฉันซะก่อน
สวยสยองอะดิ
นี่
ไปแล้วจ้า
อย่ามาเบียดดิ นี่มีถังสกูตเตอร์มีทางไม้พายบอกไว้ก่อนเลย
ยา
ไปไปไป
ว้า
ไป
โอ้โห แกรนนี่ดูข้างหน้าสิ
โอ้โห โหดมากๆเลยจะต่อตอร์ปิโดทำไมพื้นมันหลายชั้นขนาดนี้เนี่ยฮะ
โอ้ ใช่ท่าทางจะยากเนี่ยรอมันลงมาก่อนลงมาก่อนโอเค
มาแล้วมาแล้วลงมาแล้วไปเร็วไปเร็ว
ลงมาแล้วนั่นแหละแล้วก็
ค่อยๆค่อยๆ
ให้มันขึ้นไป
ขึ้นมาแล้วชั้นนี้ได้แล้ว
ใช่แล้วก็รอ
แล้วก็รอ
มาอีกชั้นละ
มาขึ้นปื๊ด
มา ตรงอย่างเดียวเลยไม่มีเลี้ยววันนี้ปึ๊บ
ได้แล้ว ใช่ โอ้อันนี้ค่อยสบายใจ
รอมันขึ้นไปโอเค
ขึ้นมาแล้ว
ทางของเราแล้ววู
เย้
้ นี่อะไรอ่ะ
อันนี้น่าจะค่อยๆตรง
โอ้ทางข้างหน้านี่มันอะไรเนี่ยมีอุปสรรคเต็มเลยขอลองก่อนฮึดโอ้โห หินเต็มเลย หลบก่อน เราตรงข้างหน้ายาวได้ไหมโอ้โหพอโดนแล้วมันจะเปลี่ยนทิศทางทุกคนงั้นต้องระวังซิกแซกซิกแซกซิกแซกหลบซิกแซกหลบทางข้างหน้า checkpoint หรือเปล่าไหลไปไหลไปปล่อยไหลยาวเลยแล้วก็เตรียมตัว วู้ ว้าวสไลเดอร์นี่ไปโผล่ตรงไหนเนี่ยลงท่อวู้ Checkpoint ทุกคนมาถึงแล้วเอ๊ะอะไรอะอะไรอะปลาเหรอนี่ตามทางปลาไปเลยข้างบนฮึบมาแล้วอุ้ยเจ้าปลาเจ้าปลาเจ้าปลา <laughs> คว่ำ
ไอ้ทำไรอะทำไรเห็นนะ
ว้าตกแล
อ้าวเรียบร้อย้
ว
ค่อยนะมา
โหอันนี้มันล่องแก่งจะชัดเลยอ่ะข้างหน้าเนี่ย
เราต้องค่อยๆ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 
ลองนรกกันสิไม่ว่า
เฮ้ยเบรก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 
ค่อยๆ
เบรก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 
โอ้โห
โอเคโอเค โอเคอันนี้ต้องปล่อย
ค่อยค่อยค่อย
ไหลเหรอ ปล่อยไหลปล่อยไหลปล่อยไหลเบรกเบรกนิดนึงนิดนึงนิดนึงโอเคโอเค
ค่อย
ค่อยชั่ว
เดี๋ยวนะ
ยอด
แล้วทำไมพวกเราต้องทำเสียงเบาด้วยอ่ะ
ยอดอยู่
มันเป็นอรรถรส
มันลุ้นมันลุ้น
ฮะ
ฉันลุ้นอยู่ฉันตื่นเต้นไง
หุย เฮ้ยอันนี้ไหลยาวได้เลย
ไปเลยเลยหมีไปเลยไปเลย
ปล่อยได้เลย วู้ กินกันหน่อยวู้ เฮ้ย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 ไม่ใช่ไม่ใช่แล้วทางข้างหน้าไม่ใช่แล้ว
เบรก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 
เกือบโดนหลอก
เกือบไปแล้ว
โอ้ยปลาฉลาม
ใครมันบอกมีที่กั้นวะ
ปลาฉลาม
เต้น
โอ้ยหินมัน
เบาเบาหมี
อีฉลามยอมไม้ตบหัวเลยจอน
ระวังฉลาม
ค่อย
หินอีกแล้วระวังโอเคเดี๋ยวนะข้างหน้ายังไม่ checkpoint หรอ
ยังไปฝั่งซ้ายซ้ายกูพอดีนี่นั่น
ระวังระวังนี่แล้วพวกเราไม่พายกันหรอแกนี่
อย่า
อย่าเลย
ตายดี
กราบเลยกราบ
อย่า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 
เฮ้ยซ้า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 ย
โอ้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 ไหลไหลไหล
ซ้าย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  เฮ้ยเฮ้ย
ว้า เอ้ากลับมาที่เดิมเอ้ยลอยได้หรอ
มันลอยไม่ได้แล้วอ่ะ
อันนี้คืออะไรอ่ะลูกศรขึ้นอ่ะพวกเรา
ไหนลองดูดิใช่เปล่าใช่เปล่า
ไม่น่าจะใช่มั้งเรากลับมาที่เดิม
ใช่เหรอที่เดิมเหรอ
ใช่เหรอ อันนี้ที่ใหม่
เฮ้ยที่ใหม่เหรอ
ที่ใหม่ด้วย
ที่ใหม่โอ้ยโอ้ยที่ใหม่
เย้
โอ้ย
เนี่ย
ที่ใหม่
มาที่ใหม่เฉยเลย
ที่ใหม่
อุ้ยนี่ไงที่ใหม่
อุ้ยผ่านเฉยเลยอ่ะว้าวที่ใหม่เฉยเลยยังเชื่อ
อย่างฟุก เฮ้ยข้างหลังข้างหลังอะไรอ่ะ
ไหน
ไปฉลามไปฉลาม
ว้าว
ว้ายว้ายว้ายมันจะกินเราว้ายนะว้ายว้า โทษนะแค่พายก็จะยากอยู่แล้วยังจะมีฉลามมากินอีกเหรออ่ะเราใช้สกูตเตอร์ดีกว่าเจ้าหมี
เออใช่พายปวดหัวตายบอกไว้ก่อนเลยสกูตเตอร์อะไรพอเป็น
เออนั่นเลย
ตามมาแล้วแกนนี่ไปไป
สกูตเตอร์มันก็ง่ายอย่างเงี้ยแหละบอกไว้ก่อน
ไปเร็วไปเร็วไปเร็วนี่ฉลามมา
ไปตามมาแล้วแกนนี่
ไหนอ่ะ
แล้วใช่ไหมอู้ฉันไม่กลัวมันหรอกความไวฉันน่ะเร็วกว่าฉลามอีกนะ
นี่เลย
คอยดูกันแล้วกันนะ
นี่เจ้าต่อ
นี่
เอาเถอะ
ตอร์ปิโด
เรา
มี
เรา
ว่านะ
สมาธิก่อน
รีบ ฮะ
ชิวๆแล้วล่ะดูดิฉลามอยู่นู่นแน่
โอ้โหฉลาม
ฉลามมาไม่ทันแล้ว
ทำไมช้าจังอ่ะจอดให้มันงับเราดีกว่าไหมเจ้าต่อตอร์ปิโด
เออเนี่ย
นี่ดูดิ
ชิวๆได้เลยแล้วเนี่ยเจ้าหมี
ไม่อยากไอ้นี่หรอกบอกไว้ก่อนก็ไม่อยากเติมหรอกครับบอกไว้ก่อนเลยถ้าเกิด
นี่แน่
เออ
ว่าแบบไม่มีฉลามอ่ะ
ไม่ได้ข่าวว่าเติมไปแล้วตั้งนานเลย
นี่ นี่ไปแล้วโอ้ยลื่น
เฮ้ยมันอ๋อมันไม่มาแล้วโอ้ยน้ำแข็งลื่นมากระวังนะ
น้ำแข็งลื่นมากเลยเนี่ย
เฮ้ยข้างหน้าเส้นชัยหรือเปล่าเจ้าหมี
เดี๋ยวก่อน มีไม้พายบอกไว้ก่อนเลย
เดี๋ยว ใช้ไม้พายเลยเหรอไม้พายบนสกูตเตอร์เนี่ยนะ
ใช้ไม้พาย ใช่ไม้พายช่วยทุกอย่างเอาทุกอย่างอ่ะบอกเลยจังหวะเนี้ยทุกอย่างทุกอย่างต้องเข้า
เออ ระวังมันลื่นมาก
ลื่นมัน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 ลื่น
ใช่เฮ้ยข้างหน้าต้องบูทแล้วล่ะ
เดี๋ยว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 มันลื่นมันลื่นมันลื่น
พุ่งตรงเลยเจ้าหมีเส้นชัยเย
เป็นชัยเย้
้
ชนะแล้วเย้เย้เย้
เย้
ฮ่าฮ่าชนะแล้ว
เก่งสุดๆไปเลยมากอดหน่อยแล้ว
ได้นกแล้ว
มากอดหน่อย
ได้ทั้งวันเลยได้3 วันเลยไม่ไปไกลยิงทีม
มากอดหน่อยมากอดหน่อยแล้ว
ไม่เอาไม่เอาไป
มากอดหน่อยสิมากอดหน่อยเก่งมากๆเลยเจ้าหมี
ไปไปเอามันออกไปทีเอาไอ้บ้านี่ออกไปไปมีขี้เป็ดแล้วเป็ดอยู่ข้างบน
มากอดหน่อยแล้ว เฮ้ยนี่ไงทุกคนเพื่อนๆมันเขียนว่า to be continue นะครับก็คือแมปจบเพียงเท่านี้นะครับโอ้โหดูข้างบนนู่น
เย่เย่เย
ดูบนนู่น่
ชนะแล้วเย้
ไหนดูดิ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเจ้าต่อตอปิโดใครเดินมา
ไหนอ่ะ
เอ๊ะฉันมาแล้ว
เฮ้ยกว่าจะมาได้
เอ้าผ่านแล้วเหรอ
ใช่ฉันผ่านแล้ว
ปิดคลิปเร็ว ปิดคลิปนี่เนี่ยปิดคลิปปิดคลิปกดไลค์ให้หมีด้วยนะทุกคน เย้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 
อ้าวเป็นกำลังใจให้คุณยายด้วยนะไปไป
ไปไปไป กลับบ้าน ปิดกล้องปิดปิดปิดกลับบ้านกลับบ้าน
ว้าว
ปิดนี่ไงล่ะปิด
แล้ว
เอาอะไรไงเป็ดเหลือง
กลับบ้าน